เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปดูค่าระยะห่างระหว่างจุดที่สองกับจุดที่สามกันค่ะ ให้เรากดเปลี่ยนจุดของเราก่อนนะคะ โดยกดที่ move เอฟ หนึ่ง ก็มายังจุดที่สองของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กดที่ MLM เอฟ สี่ ค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะสาธิตการใช้งานโปรแกรม MLM ค่ะ โปรแกรมการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดนั่นเองนะคะ และกล้องที่นำมาสาธิตในวันนี้นะคะ ก็คือกล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น จี ที เอส หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง มือสองค่ะสำหรับขั้นตอนและวิธีการเข้าใช้งานนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเซ็ตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม MLM นะคะ ให้เราค่ะกดเปลี่ยนหน้าเพจนะคะ ไปยังหน้าที่สองค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกเข้าที่เมนู เอฟ หนึ่ง ค่ะ แล้วให้เรานะคะใช้ลูกศรนะคะ เลือกหาโปรแกรม MLM ค่ะ ค่ะเมื่อเจอแล้วนะคะ ให้เรากด Enter เข้ามาค่ะ จากนั้นนะคะให้เลือกเข้าที่ MLM ค่ะ กด Enter ค่ะ ค่ะเมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดแรกของเรานะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบสามค่ะ ค่ะแล้วให้เรานะคะเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังจุดที่สองของเราได้เลยค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่สองของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กดที่ MLM เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาก็จะคำนวณเป็นค่าระยะนะคะ จากจุดที่หนึ่งมายังจุดที่สองให้เราแล้วนะคะ ค่า เอช ดี ตรงนี้นะคะ จะเป็นค่าระยะห่างระหว่างจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองนั่นเองค่ะ ส่วน เอส ดี ตรงนี้นะคะ จะเป็นค่า slope ของเราค่ะ วี ดี นะคะก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปดูค่าระยะห่างระหว่างจุดที่สองกับจุดที่สามกันค่ะ ให้เรากดเปลี่ยนจุดของเราก่อนนะคะ โดยกดที่ move เอฟ หนึ่ง ค่ะ ตัวกล้องนะคะเขาจะถามเรานะคะว่าต้องการย้ายจุดใช่หรือไม่นะคะ ให้เราตอบ yes เทียบสี่ค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานะคะเล็งตัวกล้องค่ะ ไปยังจุดที่สามของเราได้เลยค่ะ เมื่อเราเล็งตัวกล้องมายังจุดที่ สาม ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะให้กดที่ MLM เอฟ สี่ ค่ะ ค่ะและนี่ก็จะเป็นค่าระยะห่างนะคะ ระหว่างจุดที่ สอง กับจุดที่ สาม นั่นเองค่ะ ค่า เอส ดี นะคะก็จะเป็นค่า slope นะคะ เอช ดี ตรงนี้ค่ะจะเป็นค่าระยะห่างระหว่างจุดที่ สอง กับจุดที่ สาม ของเราค่ะ ส่วน วี ดี นะคะก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งของเรานั่นเองค่ะ หากเราต้องการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดในจุดถัดไปนะคะ ก็สามารถทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยค่ะ หรือถ้าหากเราต้องการบันทึกนะคะ ก็ให้กดที่ อาร์ อี ซี เอฟ สอง ค่ะ ค่ะและนี่ก็จะเป็นวิธีการหาค่าระยะห่างระหว่างจุดนั่นเองค่ะ ค่ะและสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจตัวที่ หนึ่ง สาธิตไปนะคะ หรือจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือ หนึ่ง หรือมือ สอง นะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์อ c เซสซอรี่อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ จะตั้งอยู่ที่ซอยกระจรสุขนะคะตำบลแพร่กษาอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หากไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะและสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ